ก็อัดต่อกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่อยากคลิปยาวเกินไปเราก็เลยต้องแบ่งคลิปเนาะนะครับคลิปนี้จะมาสุ่มกาชานะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าของเรามีเท่าไหร่ในคลัง มีกุญแจ53ชิ้นนะครับเพชร 4,000 แล้วก็มีกุญแจสีแดงอีก10ชิ้นมา ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับก็ภาวนาให้ผมได้รถดีๆมาเล่นกับชาวบ้านช่องเขาบ้านเนาะนะครับเห็นว่าคันนี้ติดเมตาแรงสุดในเกมตอนนี้หรือเปล่านะครับผมมันเป็น เฉพาะผู้เล่นเริ่มต้นใช่ไหม มีเวลา8วัน นะครับผมก็สุ่มเล่นไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลยโคตรเสียดายเลยอ่ะมา ไป ไม่ข้ามแอนิเมชันครับ คือไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีบอกไหมว่าอันไหนได้สีทองคือเปิดประตูมามันเห็นอยู่นะโอ้โหสีม่วงจ้ามาเลย ไม่รู้ว่าจากตัวอื่นมีไหมแต่รู้สึกว่าข้ามได้เลยไม่น่าจะได้อะไร <laughs> โอ้โห โอเคเราจะสุ่มตัวนี้ต่อนะครับ 1,500 เพชรเข้าเนื้อเรียบร้อยไป เนี่ยมันมีอะไรบ่งบอกไหมว่าเราได้ระดับตำนานสีทองตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มันได้แต่แบบไม่ใช่ ดูที่รถคันนี้ปื๊ดโอ้โหข้ามเลยจ้า BM อีกแล้วไปกันต่อนะครับผมเพชรรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกับกุญแจสีเทาต่อนะครับ น่าจะเกลือแล้วแหละมาสักคันไหมขอเหอะจึ๊บทองโอ้โห ไม่มีทองเลยเพชรหมดแล้วนะครับเหลือแค่1,000 เดียวเราสุ่มต่อไม่ได้แล้วนะครับอ่ะเราจะไปกุญแจสีเทาต่อกุญแจสีเทามันสุ่มตู้ไหนได้บ้างนี่ไม่ได้ นี่ได้ไหมนี่ไม่ได้โอ้โหกุญแจสีเทาสุ่มได้แค่ตู้นี้ว่ะก็เป็นกำลังใจผมด้วยเนาะนะครับรถมันมีกี่คันวะขอดูได้ปะ อ๋อ ไม่รู้คันไหนดีไม่ดีแต่แบบ ขอเห็นสีทอง ได้ไหม สุ่มอย่างไว ไปแบบไวๆมาแบบเกลือๆทองไหมปึ๊บโอ้โหกดข้ามได้เลย ไปกันต่อ สายฟรีเอาอะไรมากนะครับ มีแค่นี้แหละ ถ้าไม่สุ่มเล่นก็น่าจะมีเยอะกว่านี้ <laughs> ปื๊ดโอ้โหม่วงตับเชียวดิ สักคันเถอะ แรงๆอ่ะแรงๆอ่ะ สีทอง ปึ๊บ อ๋อ เครียดเครียดเลยเครียดเลยเครียดเลย <laughs> เอาจริงดิ เกมมันเกลือขนาดนี้เหรอหรือว่าดวงกูไม่ดีวะ ปึ๊บโอ้โห สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุดพลุ เฮ้ยนี่มาแล้วโอ้โห <laughs> ยากุซ่ามาโอ้เฮ้ยมีจุดพลุอะไรแบบนี้ด้วย ออดี้นะครับผมออดี้ไม่รู้ว่าคันไหนเป็นสีทองอ๋อมันจะแบบ cutscene จำได้นี่ไง โอ้ไม่น่าดีวะรถรุ่นเนี้ย ไม่รู้อะ cutscene นี่ไง รถรุ่นอะไรก็ไม่รู้รู้จักเอ้ยไม่ใช่นี่สีม่วงดิไม่ใช่ นี่หรือเปล่าเบนซ์ หรือเปล่าแต่มันจะแรงหรือผมไม่รู้อะ ไม่ได้ไปดู tier รถมาด้วยอะ S L I 63เหรอ ใช่ไหมคันนี้โอ้ใช่ SL 63นะครับ Mercedes-Benz AMG SL 63โอเค น่าจะได้คันเดียว โอ้ยยังเห็นสีทอง คืออะไรว่า A บวก A บวกนี่คือไม่ดีใช่ปะเห็นมันมี A บวกมี S มีนู่นมีนี่มีนั่นเพชรผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมอยากจะได้ E คันนั้นอะคันสีฟ้ามากกว่าเฮ้ยคันนี้มันเท่จังเฮ้ยคันนี้มันเท่จัง Audi อยู่ในหมวดไหนเนี่ย สปอร์ตหรือเปล่าไม่ใช่ Extreme เหรอไม่ใช่สมรรถนะล่ะอยู่ในหมวดสมรรถนะนะครับผม ก็อ่ะ อัพเท่าที่จะอัพได้ ไป มีแค่นี้ของ ไม่ได้ฟาร์มไว้ โอเค ไหนขอดูซิ ว่าเขาแต่งอะไรกันยังไง โอ้ยเฮ้ยเท่นะทำไปเล่นไป นี่เลยคันแรกเลยเท่เลยแต่รู้สึกว่าต้องใช้เพชรหรือเปล่าแบบนี้ ใช้จริงด้วย <laughs> โอ้400คือเราไม่อยากแต่งเองเฮ้ยมีเก่งก้าด้วยท่านผู้ชมดูดิ เก่งก้าอ่ะกูซื้อเลยละกัน จัดไปโอเคแล้วเราก็จะมาลองเล่นกันนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมไป แบบเดียว อยู่ในนี้ใช่ไหมอ่ะมา แล้วมันต้องสุ่มอีกนะว่าจะได้สมรรถนะหรือ Extreme หรือ Sport นะครับสุ่มสมรรถนะมาเลยได้ไหมแบบรอบเดียวจบจะได้ไม่ต้องยืดคลิปนานเกินไปนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องตัดออกจากด้านอื่นสมรรถนะโอ้ Extreme โอเคงั้นตัดเลยแล้วกันโอเคโอ้โหกว่าจะสุ่มได้สมรรถนะมาความยาก2เนี่ย คือมันดูตรงไหนว่าดูสีแดงหรือสีอะไรวะ เบนซ์ของเราไป รอบเดียวครับผมรอบเดียวจบ ไปครับไปครับ Mercedes-Benz
We're going fast. Let's hold on to first place.
อย่าชนอย่าชนอย่าชน ได้ซ้อมมือตั้งหลายรอบ สู้ดีวะช็อกบอล จะไปยากอะไร ไอ้แค่เกมแข่งรถ <laughs>
You're the fastest.
ชนไม่พักเลยจะยากอะไรล่ะ อย่าชนต้องงี้ พยายามพยายาม เราต้องมีความพยายาม ไป ตอนนี้ผมคิดว่าแค่
Stabilize.
พยายามอย่าชนไว้ก่อนแต่แบบ
Don't let the car lose control.
หลุดโค้งบ่อยไม่เป็นไรถ้าชนมันจะความเร็วตกแบบเนี้ย ยากจังวะท่านผู้ชม แม่งเลี้ยงคันเร่งโคตรยากเลย ไป หรือว่าต้องเลี้ยงแบบ ใกล้ๆวะ เลี้ยงแบบใกล้ไปเลยอะ
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
ไปไปไป แบบใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ชนอีกแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ถึงจะทุลักทุเล แต่เราก็มาได้ โอเค อยากเย็นเนาะเกมนี้ นะครับมันต้องฝึกอีกนานแค่ไหนเราถึงจะแบบว่าชินมือวะท่านผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกม Racing Master ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ หาอะไรทำให้ได้นะเกมนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับนอกจากมานั่งเล่นแล้วก็แบบ เปิดกาชาก็รู้ว่าจะได้เล่นบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะแต่ว่าคลิปนี้กับคลิปที่แล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย